รีวิวฟอกสีฟันที่คลินิกซื้อในออนไลน์มาทำดีกว่ากัน
หรือ
เพื่อนๆก็น่าจะเห็นกันเยอะนะครับ ว่าตอนนี้ในไลน์มีขาย
ก็จะ
product ออนไลน์ที่เอาไว้ฟอกฟันตอนอยู่ที่บ้าน ผมก็ตั้งคำถามว่ามันจะดีจริงไหมนะยังไงครั้งแรกของเราก็ขอเริ่มที่คลินิกแล้วกัน
แต่ยัง
วันนี้พามาเจอหมอภูมิคลินิกทันตกรรมณบางรักมาขอคำแนะนำฟรีๆกับคุณหมอสุดหล่ออาจจะทำให้สาวๆเบาใจได้ไม่น้อยวันนี้จะมาเล่า
ที่ ก็ ดังนั้น
สาม ข้อดีให้เพื่อนได้ฟังกันดีที่หนึ่งเลยก็คือเครื่องมือแล้วก็น้ำยาฟอกนะครับถ้าเป็นคลินิกที่เราไว้ใจได้และคุณหมอเชื่อใจได้ด้วย
ขอกัน
อันเนี้ยก็จะมั่นใจได้เลยนะครับว่าเขาใช้ของดีจริงๆ แล้วก็เท่าที่รู้จักคุณหมอภูมิแล้วก็คุณหมออันของคลินิกที่นี่ก็ใช้ของดีมาโดยตลอดเลยต้องขอวางใจในข้อนี้ไปเลยสอง
จริง เจ้า ก็ สอง
ขั้นตอนการทำเริ่มง่ายๆจากการตรวจฟันนะครับแล้วก็วัดค่าสีของเพื่อดูเป้าหมายว่าเราจะขาวกันถึงจุดไหนนะฮะหลังจากนั้นก็เป็นเรื่องของการขัดหินปูน
ฟัน
ขัดฟันเหงือกนะครับเพื่อกันน้ำยาฟอกสีฟันนะครับซึ่งอันนี้ทำได้สูงสุดถึง
บล็อก
สาม ครั้งก็ขึ้นอยู่กับคนไข้ด้วยนะครับว่าทำไหวหรือเปล่าเพราะมันจะมีอาการเสียวนิดนึงนะฮะทุกอย่าง
ซึ่ง แต่